สวัสดีครับพวกผมผมโจนะครับ วันนี้เราจะมาดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ เป็นเดือนต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จึงเลือกไพ่ชุดนี้ครับ China Tarot มาดูให้กับ ชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ สับไพ่และเริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกร ในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ เริ่มจากเรื่องการงานนะครับว่าได้ไพ่อะไรเอ่ย ได้ไพ่ สองเหรียญนะครับสองเหรียญแทนการหมุนเงินก็แสดงว่าการงานของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาเนี่ย ยังสร้างรายได้ที่ไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับได้มาอาจจะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายหรือได้มาแล้วก็ต้องหมุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายออกไปครับ เรื่องถัดมาเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภา ได้แฮงแมนนะครับ แฮงแมนหมายถึงว่ามี ก็ก็ยังขัดสนอยู่นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายนอกจากช่วยเหลือตัวเองแล้วเนี่ยอาจจะต้องช่วยเหลือผู้ผู้อื่นด้วยนะครับแล้วก็การลงทุนก็ยังหวังผลในระยะสั้นไม่ได้นะครับอาจจะต้องลงทุนเพื่อหวังผลในระยะยาวเลยนะครับ ต่อไปเป็นความรักของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภานะครับ ได้ไพ่ เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่จริงๆเป็นไพ่โชคทางด้านการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะไม่มีโชคทางด้านการเงินแต่ว่า คนรัก คู่ครองของท่านอาจจะนำ โชคเกี่ยวกับด้านการเงินมาให้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไพ่แทนความรักคู่ครองที่มีการเงินที่ดีหรือคู่ของท่านอาจจะมีส่วนช่วยเหลือในการเงินของท่านนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภานะครับ ได้ไพ่ Justice ครับ Justice นี่เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่แห่งความสมดุลนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณใช้ชีวิตที่สมดุลแล้วหมายถึงว่าทำงานแบ่งเวลาพักผ่อนได้ดีสุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วงแข็งแรงแน่นอนครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีมังกรในเดือน กุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีปีใหม่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ชาวราศีมังกรด้วยครับ